แล้วก็ว่ายน้ำก็ควรจะมีเสื้อผ้าบางๆใส่กันไว้ที่ออสเตรเลียเขาเหมือนจะเป็น ไม่ถึงกับแทบจะเป็นกฎหมายคือถ้าคุณคุณไม่ใส่ลงไปเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของคุณถ้าเกิดอะไรขึ้นส่วนใหญ่เขาก็จะใส่กันไปนะคะเป็นไลก้าสุดนะคะเวลาเราลงดูดำดูปะการังต่างๆนะคะ มันจะยาวปิด แขนขาลำตัวทั้งหมดนะคะอันนี้เป็นชุดที่ใช้ในการดำน้ำตอนนั้นไปดำที่ Great Barrier Reef กับคุมคิมมอสก็สวยดีปลาก็เยอะดี นะคะ แล้วอย่างอื่นมันกันได้ไหมนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยก็บอกว่าถ้าขนคนขนดกๆเยอะๆเนี่ยอย่างตอนนี้ดรเฟรนช์เนอร์แกโชว์นักแข้งแกให้ดูเนี่ย หรืออย่างขนเยอะๆอย่างคุณคิมมอสเนี่ยมันก็ป้องกันได้บ้างแต่ไม่ได้ทั้งหมด กรณีนี้คนไทยคงไม่ได้เพราะคนไทยเราขนน้อยนะคะ ในส่วนของการป้องกันคงคงมีแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เรากำลังรวบรวมพัฒนาความรู้เรื่องนี้ต่อไปนะคะ